สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนิด DUMP TRUCK THAILAND นะ อยู่ที่สนาม Thunder Castle นะฮะสนามของบุรีรัมย์มาดูช้าง แมมมอธ มาบุรีรัมย์ ทุกคนดู มันมีชีวิตชีวามากเลยฮะ เห็นไหมฮะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆฮะ อู้ วันนี้วันสุดท้ายนะฮะ ทุกคนมาดูตัวนี้บ้างฮะ อะไรเนี่ยเทโร ดอสโตเทโรดอสโตอะไรเนี่ย เทโรโนดอนโอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นครอบครัว อ่ะอันนั้นน่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเปล่า <laughs> อุ้ยยังแสงฮะ เห็นไหมฮะ วันนี้มาดูไดโนเสาร์ครับวันนี้ ไอ้ชน อู้ อุ้ย โอ้มันร้องได้ด้วยฮะ ไอ้ตัวนี้มันน่าจะเจ็บปีกหรือเปล่านะ โอ้ โอ้ไอ้ตัวนี้น่ากลัว คาโนทอรัส คาโนทอรัสนะ แขนด้วนไงเนี่ย เนี่ยแขนสั้นอย่างตัวนี้ ดู ทุกคนดู <laughs> เฮ้ย เท่ฮะเท่ทุกคน คนดูหางมันกระดิกได้เลยนะ โอ้ เห็นไหม เนี่ยทุกคน แม่ทำได้เหมือนนะ ทำได้ smoothie มากเลย แฝงเป็นธรรมชาติ ดูทุกคน โอ้ดูลูกตามันดูลูกตา ดูตามกระพริบได้ด้วยฮะ ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย โอ้อย่างเนียนนะ ว้า ไปฮะเดี๋ยวไปชมต่อฮะด้านนู้นฮะ
หางยาวเกิน
ทุกคนเห็นไหมฮะมันคืออะไร มันใช่หางไหมนี่ เฮ้ยมันใช่หางไหม มันไม่ใช่หางแล้วมั้งนะ <laughs> อือหือดูอ่ะ
ทำได้คือมาก
ทำได้เนียนมากเลยฮะการจัดสวนแล้วก็ การวางตำแหน่งแล้วก็การแบบทุกสิ่งทุกอย่างดูแบบ เห็นแล้วแบบ ตะลึงฮะ อย่างน้อยไดโนเสาร์ก็ ตัวเป็นๆนะมาอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวก็ไปดูกับ อันนี้คืออะไรเดี๋ยว เนี่ย <coughs> ขออภัยฮะ โอ้
มันยังไม่ขยับเลย ขยับ
โอ้ ไดโนเสาร์บุกบุรีรัมย์ครับทุกคน มานะฮะเชิญชวนนะฮะทุกท่านฮะวันนี้วันสุดท้ายนะฮะ มาก็ไม่ทันแล้ว อาจจะมานั่งดูคอนเสิร์ตนะฮะวันนี้ <laughs> ก็มีลาน ขาย เครื่องดื่มนะฮะ ขอให้ชมตลอดทั้งคืนก็เหมือนงานกาชาดบุรีรัมย์แล้วอยู่นี่ฮะ ไม่ได้เหมือนงานกาชาดเลยนะฮะแล้วก็มีไดโนเสาร์มาจัดแสดงด้วยฮะ อยู่หน้าสนาม ไอโมบายหรือว่าสนามทันเดอร์คาสเซิลนะฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ไข่ไดโนเสาร์
บุรีรัมย์ฮะมีไดโนเสาร์มาด้วยฮะ FC ทุกท่านหรือว่าเพื่อนๆนะที่ มีโอกาสแวะเวียนมาก็มาเที่ยวมาเล่นมาชมได้นะฮะ แต่ก็วันนี้ผมมาถ่ายให้ดูเป็นวันสุดท้ายฮะ <laughs> นู่นฝั่งโน้นก็จะเป็นแมมมอสนะช้างแมมมอสฮะ ทำได้เหมือนมากเลยฮะ โอ้ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูทุกตัวฮะ แต่ไม่รู้มันชื่ออะไรนะชื่อมันเยอะเหลือเกิน ดูอ่ะทุกคน ตัวนี้น่าจะเคยเห็นในหนังนะ Jurassic World ฮะ ที่นี่ประเทศไทยนะฮะ ก็มาบุรีรัมย์ทั้งทีฮะ ก็เพิ่งมาเจอเป็นครั้งแรกเนี่ยนะ เห็นไหมฮะ สวยงามฮะบรรยากาศช่วงค่ำคืนนี่
ใช่เขาบอกว่าถ้ามาเย็น
ไปดูทางโน้นนะไปดูทางโน้น
หายาก
พาดูทุกตัวแล้วครับวันนี้ ตัวนี้คืออะไรนาซูโตเซอราทอฟโอ้ชื่ออ่านยากเหลือเกิน นี่ฮะ เหมือนแรดเลยแต่มันมีเขาฮะ ก็เหมือนแรดนั่นเนี่ยนะฮะ อ่ะกำลังกินหญ้าเลยฮะดูโน่นนะ คน มันกินหญ้านะฮะ โอ้ โอ้ย ทุกคน จะพาไปดูนกคุมครับ นกคุมนกคุม นกครับพาไปดูนก นี่เลย เห็นไหมฮะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มาแอบดูกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ ถ้าอะไรเจออันนี้ในป่านะผมคงจะ ไปจับมือมันสักครั้งนะฮะ <laughs> อู้ อู้ เทอริซิโนซอรัสนะฮะนี่ อ่านมัวๆเนาะ ไม่มีใช่อะไรละมันมีป้ายอยู่ฮะ อ่านป้ายเอา หน่วยตัวนู้นฮะ
ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับงดการจับสัมผัสไดโนเสาร์และงดการปีนป่ายรั้วไดโนเสาร์นะครับ
ชื่ออะไรตัวนี้ มาดูเจ้าพระเอกของเรื่องเรานะฮะวันนี้ เจ้าไทแรนโนซอรัส หรือเจ้าทีเร็กหรือเปล่า เหมือนเจ้าทีเร็กนะ ไม่รู้ว่าคนไหนทีเร็กนะอันนั้นคือไทแรนโนซอรัส อันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร จิกโต จิกาโนโตซอรัสจิกาโนครับ จิกาโนโตซอรัส อันนั้นไทแรนโนซอรัสนะ เรของเรื่อง ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นนกนะฮะ เห็นไหมทุกคน ไปฮะเดี๋ยวคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้พามาดูไดโนเสาร์ฮะ สวัสดีครับ